นางวรันธรบวรศักดิ์หัวหน้าฝ่ายอำนวยการสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ดำเนินการจัดโครงการป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในกรณีเกิดภัยพิบัติต่างๆประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุวาตภัยในเขตพื้นที่อำเภอน้ำโสมจำนวน ยี่สิบเก้า ชุด ทั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาในเขตพื้นที่ตำบลโสมเยี่ยมเกิดเหตุวาตภัยทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายรวมทั้งมีทรัพย์สินอื่นๆจำนวนสองหมู่บ้านได้แก่หมู่ที่ห้าบ้านโนนม่วงจำนวนยี่สิบหลังคาเรือนหมู่ที่หกจำนวนเก้าหลังคาเรือนโดยความห่วงใยจากนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีและคณะผู้บริหารจึงได้มอบหมายให้ฝ่ายอำนวยการสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีดำเนินการจัดทำโครงการป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนขึ้นเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้นด้านการดำรงชีพและความเป็นอยู่อันเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนเฉพาะหน้ารวมถึงสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนที่ประสบเหตุอีกทางหนึ่งด้วยครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
สามารถเข้าไปเอาที่เพจเพจแม่ แม่ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ นะครับท่านพระยาและก็สมาชิก